สบายดีพี่น้อง FC ทุกๆท่าน มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำแม่เพ็ดเด้อ เมนูมื้อนี้เนาะก็มีหลายอย่างอยู่ <laughs> แม่เพ็ดกิน อันนี้แม่นลาบเทาเนาะ หมากหุ่งสุก อันนี้กกแม่เพ็ดเองปลูก ซี้นแห้งซื้ออยู่ตลาด อันนี้ก็อบตีนหมู แจ่วมะกอก แม่เพ็ดมักที่สุดตัวนี้ค่ะ คู่คาบข้าวเลย มันก็มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ อ่อนๆ ข้าวได้ไหม บงอยู่ลุ่มมันมีบ่อนตั้ง ขออนุญาต มาเด้อพี่น้อง มา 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 มากินนำกัน พวมหิว พวมหิวข้าวนี่ แม่เพ็ดสิกินตำหมากหุ่งเหิม หมากหุ่งสุกนี่ก่อนเนาะ มักหลาย เป็นแห้งเนี่ย ให้พอท่านได้กินข้าว มาเด้อ มากินนำแม่เพ็ดเด้อ กินคนเดียว ลูกก็บ่ทันได้มา บ่วันศุกร์เพิ่นก็ไปเรียนอยู่สะหวันนะเขต หลานสาวก็ไปโฮงเฮียน ยังบ่มา ไปสอนนักเรียน เพิ่นว่าให้กินข้าวก่อน เพิ่นว่าเพิ่นไปเวียก แม่เพ็ดก็เลยกินข้าวก่อน นี่แม่นลาบเทา หลายแนว จักสิกินตัวใดเนาะ นี่นะ ตัวใดก็ <laughs> มักเบิด มักที่สุดแม่นตำเนาะ มักได้ตัวนี้ มักหลาย แม่เพ็ดสั่งซื้อเอง สั่งแบบพิเศษโลด บ่ให้เขาใส่เผ็ด บ่มักเผ็ด อ้าว ขออนุญาตจับเด้อ เดี๋ยวมันหลุด บ่ถนัด บ่เท่ามือจับ <laughs> เปื่อยเปื่อย คือกับแขกผู้เฒ่า พอดีใส่ ข้าวบ่เดียวบ่อยากแซ่บปานใดเนาะพี่น้องเหมือนผู้ยาก ดีไหมเด้ กินหลายปานใดเนาะ เอ้า สิกินบักหุ่งสุกให้เบิ่งบัดนี้ หวานหวานบักหุ่งนี่นะ มัก เพิ่นมัก เขาเจ้าถามซื้อบ่ขายเอาไว้กินเอง หวานที่สุด ปลูกไว้กินเอง อิ่มพอดีบัดนี้ แม่เพ็ดก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ดเด้อกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้แม่เพ็ดเด้อ ก็ สบายดี บ๊ายบาย